สวัสดีครับ Stick War Legacy นะครับภารกิจประจำสัปดาห์ 561 562 นะครับ Merry Christmas พี่อาร์มแอบไปเก็บมาแล้วนะ อย่าลืมมาเก็บกันตรงนี้ได้เด้อโอเคครับผมไป 561 เลยภารกิจที่161นะครับ จะเล่นกันในโหมด Gold Rush เจอการเซต Rising นะครับเราจะได้เล่นเป็น King zarek ด้วยนะ ถ้า King zarek ตายเราแพ้นะครับ แล้วก็ control unit ได้ทุกรูปแบบ เล่นกันในโหมด Gold Rush ใช่ไหมมีพระราชาเพราะฉะนั้นดูดเลือดบ้างครับ อัพไปทางซอสวาดครับหนักๆแน่นๆ แล้วก็ไปทางการเงินประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้พระราชาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ส่วนเราไปล่อเขาโอเคประมาณนี้ครับ สั่งกลับบ้านแล้วก็สั่งให้เขาโอ้โห มันหนืดเนี่ย มันหนืดโอ้โห กว่าจะหลุดออกมาได้นะครับ มันหนืดซะเหลือเกิน หวดหน้าเข้าไปเฮ้ยตอนนี้พระราชารับศึกอยู่นี่ว่ะ เฮ้ยพระราชารับศึก เฮ้ยจะไปว่าพระองค์เป็นพระราชาเดอะภาระก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพระองค์ทรงพระโหดอยู่เหมือนกันนะ เราได้เก็บแร่แต่เพียงผู้เดียวแล้ว ไหมหวดเข้าไป โหเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวพระราชา <laughs> พระองค์ทรงพระเปรี้ยวมาถึงตรงนี้เลยเฮ้ยลืมพระองค์จะเปรี้ยวมากก็ไม่ได้นะ พระองค์จะทรงสดเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมพระองค์ตึงเกินนะครับ เอาล่ะเอาใหม่เล่นกันใหม่นะครับ อันนี้เล่นเนียนๆหน่อยเล่นเนียนๆหน่อย ไปหวดคนเก็บแร่เขา เราจะเก็บแร่แต่เพียงผู้เดียว คนอื่นห้ามเก็บก็ยังได้เก็บอยู่นะ ไปทุกคนกลับบ้าน ตายกันไปจนได้ โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้โห ฝั่งนู้นมากันอีกแล้วครับ ถูกอะไรเพื่อนเราไปฆ่าคนเก็บแร่เขาอะแบบนี้ดีกว่านะครับ มีโอกาสก็ซัดเข้าไปไม่ตายด้วยนะ ต้องตายแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ได้นะธนูมาคนหนึ่งก็ได้ครับ ก็ยังดีนะครับ มันหนืดซะเหลือเกิน ตายนั่นแหละไอ้ตัวนั้น นักธนูคนนี้จวบจ้าบ21ตายไปครับเราอะโอเคทุกคนกลับบ้านก่อน พระราชาทรงพระเปรี้ยวอยู่แล้วครับผมพระองค์จะเปรี้ยวมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแพ้ หายไป โอ้โห แล้วทำไมป้อมเรามาอยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับผม เล่นกันในโหมด Gold Rush ป้อมอยู่ forward ด้วยเหรอ โอ้โห คนยักษ์ครับ โยนห่อเข้าไปไม่โดนด้วยเหรอนะโอ้โห ขอบคุณมาก สู้กันไปตรงนี้แล้วกันนะ ส่วนเราก็ ไปนักธนูเขาดีกว่าครับ หวดเข้าไป มันหนืดบ้าง ไม่เป็นไร เหมือนจอมเวทจะมาด้วยนะน่ะทำไมกองกำลังเขามัน ลึกลับซับซ้อนอะไรกันขนาดนั้นทำไมกองกำลังเขามันเยอะอะไรกันขนาดนั้นครับ โอเคเขาไม่หนีเขาไม่ถอยกลับบ้านเดี๋ยวเรารอจังหวะนะครับรอให้มันบึ้มเวทใส่เรา บึ้มบึ้มแล้วเราวิ่งไปเลยครับหวดจอมเวทมา2คนนะครับระวังให้ดีนะครับโอเคได้จอมเวท1คนแล้วครับโอ้โหกลับบ้านครับผมเรามีคนนี้ครับ เคลี้ยงหอกเรียบร้อยนั่นแหละจบกันไป โอเคกลับบ้านก่อนโอ้ฝั่งนู้นมีเลเซอร์ป้อมด้วยเหรอทำไมอภินิหารมันเยอะจังครับฝั่งนู้นนะเฮ้ย King zarek เดี๋ยวก่อนอยู่ข้างหลังก็ได้อะพระราชาตีจากข้างหลังก็ได้ครับมันทีละ150 damage อะ มันโอเคอยู่แล้วล่ะโอเคจะจบได้ยัง จะแล้วหรือยังครับ อภินิหารเยอะเหลือเกินครับเมื่อกี้มี laser bomb คราวนี้มีอะไรอีกล่ะขออย่ามีอะไรแล้วนะพอแล้วนะกำลังเสริมมายังอ๋อกำลังเสริมมันไปตั้งนานแล้วนะครับโอเคจบไปครับพระราชาเดอพาละต่อไปก็562ครับพระราชา562ครับเจอกาเซตอัพไลซิ่งอีกแล้วนะครับผมจงสร้างแล้วก็ฝ่ากองทัพออกไปศัตรู control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้นยักษ์ส่วนฝั่งเรา control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้นเมจิคิวนะครับอีกแล้วเหรอ ทะลวงทัพใช่ไหมเอาอะไรไปทะลวงก็ดีครับ นี่สิทะลวงทัพเนี่ยมันต้องแบบนี้นายจะได้เจอกับยักษ์สายฟ้านักธนูสายฟ้าโอเคทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับเอาไหนบอกเป็นการฝ่าทัพ <laughs> โกหกเรานี่หว่า เราก็เตรียมกองกำลังมาว่าจะแบบว่านึกว่าจับเวลาเราให้เราโจมตีในภายในระยะเวลาที่กำหนด เฮ้ยก็ไม่แน่นะเนี่ยมันอาจจะกำหนดว่าให้โจมตีให้แตกก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้นะครับใครจะไปรู้ใช่ไหม โอเคยิงไปก่อนครับ หนืดครับหนืดเยอะเหลือเกินวันนี้เจอแต่ภารกิจหนืดๆโอเคมาตั้งรับกันหน้าบ้านก็ได้ครับ อย่างน้อยก็ทำลายไอ้เจ้ากองกำลังเซตนี้ไปก่อนนะเลือดป้อมหายไปครึ่งแล้วครับยังไม่ไปไหนแล้วครับชีวิตไอ้พวกนี้ยังตีบ้านยันเราอยู่เลยไม่เป็นไรกองกำลังเสริมมาแล้วครับ หวดอ้าวเดี๋ยวก่อนหวดใครโอ้โหป้อมเกือบแตก อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องโดนธนูแล้วล่ะ ชึบไม่โดน ตายโอเคครับผม ทีนี้ก็ยิงคนเก็บแร่ฟรี เยี่ยม โดนไหม ไม่เหลือเดี๋ยวพี่อาร์มขึ้นเป็นคนยักษ์นะครับแต่มันต้องขึ้นเป็นคนยักษ์ไหมไม่จำเป็นก็ได้มั้งเอาเป็นซอสวาดก็ได้นะครับไอ้พวกนี้ก็ ตายไปแล้วกันเราก็จะยิงป้อมทีละเท่าไหร่ทีละ68นะครับประมาณนี้เรามีทั้ง spearton นะครับแล้วก็มีทั้งซอสวาดนะครับเราก็จะเอา spearton ไปทำการบล็อก damage นั่นเองไปบล็อกธนูไว้ครับอยู่อย่างนี้แหละดูว่ากองกำลังเสริมเขามีอะไรมาอย่าบอกนะว่าไม่มีกำลังเสริมมาแล้วครับกำลังเสริมโอ้ยไม่มีอะไรครับสบายๆครับผมก็ หวดเลยครับเนี่ยแหละ กินสายฟ้านี่แหละตึงๆสายฟ้าฟาดผ่าเปี้ยงผ่าเปี้ยงแล้วก็มาตีบ้านตีบ้านได้แล้วเฮ้ยพี่ไม่ต้องไปตีแล้วไอ้คนเก็บแร่นั่นน่ะ เอ๊ดื้อจังเลยซอสวาดเอ้ยไม่ใช่ spearton ตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับ3นาที33วิโอเคครับผมทีนี้ what if ครับไปดู King zarek กันดีกว่าว่าพระองค์สามารถใช้ skin ได้ไหมนะครับโดยเราจะใช้เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองใช้เป็น skin สายฟ้านี่แหละนะ King zarek ใช้เป็น skin แบบว่า skin สายฟ้าได้นี่มันจะโหดมากเลยนะมาครับพระองค์ทรงพระเดินมาหรือยังมาละแล้วก็เราจะออกเป็นอาชิดอนเล่นเป็นอาชิดอนบ้างดีกว่านะครับมา พวกนายจะต้องเจอกับ เอา ไม่ออกเป็น skin นะครับ ไม่ออก skin ว่ะโอเค รู้เรื่องโอ้ถ้าตีเป็น skin สายฟ้าเนี่ยโอ้โหจะปลื้มมากเลยนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับมาดิมาคุยกันให้รู้เรื่องเพื่อนไม่สนใจอะไรแล้วครับคราวนี้ขอระเบิดสะใจหน่อยถูกวะไปครับผมซอสวาดครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับขอสะใจหน่อยสักหนึ่งผลงานเพลงเดี๋ยวก่อนนะ บึ้ม บึ้มหายนั่นแหละหนึ่งผลงานเพลงตึงๆจุกๆหนึ่งผลงานเพลงขอระเบิดแบบสะใจหน่อยดีขอหน่อยดีขอหน่อยดีแบบว่าคราวนี้นี่มาแบบว่า โมโห โมโหโมโห หนืดหนืด นั่นแหละเราอะตาย อะไรวะเนี่ย <laughs> โดนหนืด มันจะอะไรกันนักหนาพี่ โอ้โหเดี๋ยวก่อน โอ้โห เดี๋ยวนายจะได้เจอกับพลังคนเก็บแร่ บึ้มหายกันเข้าไปมาใครอยากโดนระเบิดเข้าไปครับนี่แหละเขาเรียกว่าระเบิดพีชีพ โอ้โหเลเซอร์ป้อมยิงเราใหญ่แล้วครับโอเคระเบิดคาป้อมเลยครับโมโหเราโมโห โมโห ยักษ์มาครับ มาทำไมครับตีให้ติด stack ไว้เดี๋ยวมันก็ตีเราตายแต่ก่อนที่มันจะตีเราตายเนี่ยเดี๋ยวทำไมเมื่อไหร่มันจะตีเราตายสักทีวะนะ ไม่ระเบิดเลยระเบิดสักทีนั่นแหละหวดบ้านทีละ150 150โอ้โห เลือดไหลอย่างกับโลหิต เลือดไหลเป็นน้ำจบโมโห มันต้องเล่นแบบนี้สนุกนะ561เนี่ยเสียดาย King zarek มันใช้สกินไม่ได้นะครับถ้าใช้ได้เนี่ย แซ่บอะบอกเลย แซ่บมีแซ่บนะแล้วผมแล้วนี่คือ Stick War Legacy ภารกิจประจำสัปดาห์สำหรับนี้พี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ